ต่อไปนี้คงไม่มีและไม่เห็นอีกแล้วเนาะตั้งแต่เกิดมาลืมตาอาปากได้ครับ เห็นเลยต้นนี้ก็ใหญ่อยู่ซ้ำนี่แหละ <coughs> ต่อไปก็สิ เหลือแต่ตอตอก็สิบ่เห็นแล้วบัดทีนี้ ฝีมือมนุษย์ คันบ่ทำลายธรรมชาติกะธรรมชาติกะทำลายเองธรรมชาติเอาคืนตัวนี้ครับ มนุษย์เป็นผู้ทำลายธรรมชาติ เพื่อ ใช้ประโยชน์ให้ตัวเอง ตันจู ใหญ่ เกิดใหญ่มา ก็เห็นต้นอยู่ซ้ำนี่แหละบ่ไปใส่มาใส่ใหญ่คือเก่า จนเฮาเฒ่าแล้วนี่ห้าสิบกว่าแล้ว ต้นนี้คือกันครับผม บ่ฮู้ว่าพี่ชายเลาฮู้บ่ หน้าพี่ชายครับ ต้นนี้เกิดมาก็เห็นอยู่ซ้ำนี่แหละครับผมบ่าวน้องเห็น เออ ต้นไม้นี่กูจะใส่เวลานี่ กว่าสิขยายใหญ่นี่ต้นนั้นก็ถึก ถือไอ้ฟ้าผ่าครับฟ้าลง เจ้าของนาประกาศสูญหายตายจากไปแล้วเหลือแต่แม่ใหญ่สาย <coughs> พ่อใหญ่เต็งแล้วก็จากไปเรียบร้อย เออแหล่งคักแหล่งแน่ครับผมแห้งแหล่งแห้งตัดต้นไม้ทำลายป่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่า ต้นนี้ก็ทำมา ต้นนี้ก็ ธรรมชาติก็ <coughs> เป็นผู้ลงโทษเอง ธรรมชาติเป็นผู้ลงโทษเอง คือฝ่าป่าเกิดมาเพื่อกับต้นอยู่ซ้ำนี่แหละครับผม แต่เวลาฝนตก ฝนยังมากอะยาเขาไปไกลไปยังครับผมอันตรายพี่น้องเนาะ เอามาทักทายกันกับบ่าวน้องนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวน้องเนาะครับเนาะบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตครับผม คนเก่าคนเดิมบอกไปใส่มาใส่ครับผม อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละพี่น้อง อ่าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปครับผม อยู่ใส ก็มีความสุขเมิดครับผมกันเฮาบ่ อ่า วุ่นวายบ่วุ่นวายก็คือเก่าครับถ้าคนเขาสิ เว้าสิหยัง เฮาก็อย่าไปสนใจ เพราะว่าคนเราทุกคนน่ะ ถ้ามีคนอิจฉานินทาเราจงภูมิใจ ไว้เถิดว่าชีวิตเรานั้นมีคุณค่าเขาถึงได้อิจฉาเรา เชื่อผมบ่ครับ เอ้า อย่าไปสนครับผม ถ้าเฮาบ่มีหยังเลยนั่น เขาบ่เว้าพื้นเจ้าดอกครับ แต่ว่าชีวิตเฮามีค่า จั่งเฮ็ดให้เขาได้เว้าพื้นได้นินทา อย่าไปซีเรียสครับผม จงเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด จงเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ ตราบใดที่คิดว่าตัวเองทำถูกต้องแล้ว ไม่มีใครมาจูงจมูกเราได้ ครับผมก็ให้อยู่ดีมีแฮง มีความสุขครับผม สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะ กับบ่าวน้องนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวพ้อกัน ได้กันทุกมื้อครับผม